ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับแจ็คกี้นะครับทีมงานผีบ้าบกนะครับวันนี้มาวิเคราะห์บอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับ คู่ระหว่างเปเอสเชนะครับจะพบกับ โบตาโฟโก้นะครับโอ้โหคู่นี้นี่จะแข่งกัน เวลาแปดนาฬิกานะครับ
เวลาบ้านเรานะครับ
ครับเวลาบ้านเราก็เป็นเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่สนามจริงที่สหรัฐ
ราคาต่อรองนะครับเปเอสเชต่อสองลูกโอ้โห ก็ดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้จะ จัดการนะครับ เลี้ยงหลบหลีกหรือต่อบอลกันเข้าไปกระจุยกระจายหรือจะเล่น pressing กันหรือเปล่านะครับ เจอโบตาโฟโก้เนี่ยทีมจากที่ไหนไม่รู้ผมไม่รู้จักเหมือนกัน
บราซิล
นะครับ บอลบราซิลนะครับ
พวกบอลจะบุกจักอยู่ไหนทำมั่วหานี่
นะครับ ราคาเปิดมานะครับราคาเปิดมาสองลูกนี่อาจจะสูงสูงสยิวกิ้วเลยก็ได้นะครับต่อถึงสองลูกนะครับเปเอสเชนี่ ถามว่าล้าไหมใช่ไหมครับมันก็แน่นอนครับว่ามีแมตช์โอ้โหจนจบฤดูกาลแล้วก็ต้องมาเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกนะครับแต่ว่าก็ได้พักกันไปช่วงหนึ่ง ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเปเอสเชนะครับ ชนะแอตมาดริด มานะครับ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
โอ้
นี่ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับราคาต่อรองแค่ครึ่งครึ่งลูกนะครับ
สุดยอดเลย
แล้วก็ชนะ อินเตอร์มิลานนะครับ
ว้าว
ห้าประตูต่อศูนย์นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ
ว้าว
ชนะแรงสามศูนย์เย่า
แถวแห้วเลยอะแถวลูกนี่
นะครับเล่นในบ้านนะครับ เฟรนช์คัพนะครับต่อถึงสองจุด สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับฟอร์มดีมากเลยครับชนะโอแซสามหนึ่งนะครับต่อสองลูกครึ่ง อันนี้อันนี้อันนี้ตุยครับนี้ตุยนะครับชนะมงปิลิเย่นะครับสี่ประตูต่อหนึ่ง เฮกันใหญ่เลยต่อลูกครึ่งนะครับ โบตาโฟโก้นี่เป็นทีมจากบราซิลนะครับ โอ้ฟอร์มก็ ถือว่าเด่นเหมือนกันนะครับชนะซีแอตเทิล ซาวเดอร์สมาสองประตูต่อหนึ่งในฟีฟ่าครับครับต่อราคาต่อปปนะครับ แล้วก็ชนะเซเซอาร่าสามสองเย่านะครับ บราซิลซีเรียเอต่อครึ่งควบ อุ้ยชนะซานโตสนะครับหนึ่งศูนย์เยือนนะครับ บราซิลซีเรียเอนะครับ เป็นรองนะครับแต่ชนะนะครับรองลูกปปนะครับ ชนะยู ยูนิเบซิตา ดีซีรีส์หนึ่งศูนย์นะครับเย่าโคปาเดเล ลิบาโตเลสนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับแล้วก็แพ้ให้กับกาบิตันศูนย์หนึ่งนะครับ โคปาโดบราซิลนะครับค่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่นี้นะครับมาดูสภาพความพร้อมของปารีสนะครับหรือ เป เอส เช นะครับ อุสมันเดเมเล่กองหน้าคนสำคัญยังคงฝึกซ้อมเดี่ยวนะครับเพื่อฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อทำให้มีแนวโน้มสูงว่าจะไม่ได้ลงสนามในรอบแบ่งกลุ่ม
เอา
นัดนี้นะครับอ่า ส่วนข่าวดีนะครับ สำหรับผู้จัดการทีมหลุยส์ เอริเก้นะครับเฮดโค้ชของ เปแอสเชนะครับ แบสลีย์บาโคล่านะครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส รายนี้ดูเหมือนจะหายจากอาการบาดเจ็บสดๆร้อนๆนะครับ มีอาการที่หัวเข่าที่ทำให้เขานะครับพลาดลงสนามนัดสำคัญที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ไอหมีใหญ่ของสเปนนะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ไม่ได้ลงทำให้เขามีโอกาสลงสนามในเกมนี้สูงนะครับ
อ้าว
อาจจะเป็นตัวจูงชัยชนะมาให้กับทีมหรือเปล่านะครับ
เดมเบเล่
อาจจะเป็นโจ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าไอหัวหน้าทีมนี่พากันนั่งเล่นโป๊กเกอร์รอแข่งนัดนี้ด้วยหรือเปล่านะผมไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ
แล้ว
สิบเอ็ดตัวแรกนัดนี้นะครับ ไอเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ
ขอขอขอปารีสก็พอแล้วครับทีมนั้นไม่เอาครับยาวเกิน
กระชับ ครับ เรามาดูเลยสิบเอ็ดตัวแรกนัดนี้นะครับ
ก็อ่านนี่อ่านข่าวนี่ฮะว่าละ
ขอปารีสอย่างเดียวครับ
เอาเลยนะครับ จะเล่นในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ไปแบบรวดเร็วเลยครับ จารุจิ ดอนนารุม่านะครับ ยืนตัวจริงนะครับ
โอ้ ว้าว
จากข้อมูลนี้นะครับข้อมูล
อ่านคอมเมนต์ทางบ้านมันกะ
ข้อมูลที่อยู่ของ go go co webboard นะครับ ที่ผมเอามาแอบอ้างเนี่ยนะครับ
มันมั่วหรือเปล่าคุณ
นะครับ แล้วก็
นี่กูรู้เลยวะ
อัสลาฟฮาคิมีนะครับ เซนเตอร์ฮาร์ฟมาคินยอสนะครับวิลเลียมปาโซ
เกมรับเกมรับผมไม่ค่อยสนใจครับผมสนใจเกมรุกครับ
นูโน่แมนเดสนะครับ เจ้าเนเวส แล้วก็วิตินยา ฟาเบียนลุย คิวิซ่า โอ้โหคาราเซียไอไอตัวนี้ double แชมป์ double แชมป์อิตาลีกับฝรั่งเศสนะครับ แต่แล้วก็
อ๋อ
triple แชมป์ของฝรั่งเศสนะครับ โอ้นี่ได้สี่แชมป์นะครับคนนี้ปีนี้ ไอตัวนี้นี่เป็นนักเตะแม่งพรสวรรค์นะครับกอซาโลลามอสโอ้ดิซิเล่ด้วยนัดนี้นะครับสำหรับผมผมวิเคราะห์ให้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมาบอกว่า กี่ลูกกี่ลูกนะครับ ชุดใหญ่ขนาดนี้นะครับนะครับ ชุดใหญ่ขนาดนี้ขยี้แหลกครับ
อ๋อ
ขนาด นะครับ ขนาดแมดริดครับ
ที่เด็ดเลย ฮะ
ใครอยากได้เงินฝากผมแทงบอก
อ๋อ
ครับ
งี้โอนโอนโอนบัตรบัญชีผมอีก
ขนาดแอตมาดริดโดนไปสี่ครับ โอ้ยแล้วบราซิลนี่ไปเหลืออะไรครับพี่น้องแต่
แล้ววันนี้เซียนจะแทงกี่บาทครับ
นะครับ แต่ระวังระวังเรื่องข้อพลิกนะครับ บอลพกบอลพลิกเนี่ยครับ
เราหุ้นกันไหมครับเซียน
นะครับ ระวังบอลพลิกนะครับ ระวังบอลพลิกบอกแค่นี้นะครับ แต่ว่าดูตามสไตล์ดูตามฟอร์มนี่บอกเลยตรงๆว่า
ศักดิ์ศรีแชมเปี้ยนลีกนะ
ต่อมาสองเม็ดขยี้แหลกแน่สองเม็ด
ฮะ
up นะครับสองเม็ด up ไปที่หนึ่งจุดเจ็ดห้านี่
ขนาดตาหมียังหลีกทางใช่ไหมฮะ
มีลุ้นนะครับน้ำกำลังดี
บอกเพื่อนเลยใครอยากได้เงินโอนผ่านบัญชีผมมาผมรับแทงให้บอกเลย
เอาบอลสดนะครับ บอล บอลสดนี่รอกดเลยทั้งสูงแรกนะสูงแรกนะครับ
เดี๋ยวจะทิ้งจะทิ้งบัญชีไว้ไว้จะทิ้งหมายเลขบัญชีไว้ท้ายคลิปบอกเลย
แล้วก็ไอ ไอราคาต่อรองเต็มเวลานะครับ รอ รอไปที่หนึ่งจุดเจ็ดห้ากับหนึ่งจุดห้านะครับ เต็มนะครับ เต็มแน่ ไม่เต็มตาก็เต็มตีนนะครับ
คนเลย
นี่
เชื่อผม
คนภาคเต็มไหมครับ
มีบ้านขายบ้านนะฮะเอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปนั้นก่อนไหมฮะ
นะครับ อ่า ผลที่คาดนะครับ ผลที่คาด ไอ้ปารีสนี่จะชนะสองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าผมดูนี่ดูนี่ให้เพิ่มเพิ่มความมั่นใจให้อีกเลยว่าโบตาโฟโก้เนี่ยมันเป็นทีมที่มันโดนยิงไม่เยอะนะครับ แล้วมันก็ยิงคนฝ่ายไอ้ฝ่ายตรงข้ามไม่เยอะนะครับ ยิงฝ่ายตรงข้ามไม่เยอะมันโดนยิงไม่เยอะมันจะโดนหนึ่งศูนย์สามสองเนี่ย เต็มที่มันโดนไปสองนะครับ นะเกมรับน่าจะแน่นอยู่แล้วนักเตะบราซิลเนี่ย อือมันถ้ามันเอาจริงนะครับ ผมผมดูมาหลายทีแล้วครับสูง
วิ่งสู้ฟัดกับเสร็จลงอะพี่
ครับ มันเป็นบอลมันเป็นบอลสายต่ำครับบราซิลเนี่ยนะครับ
วิ่งทั้งเกมอะ
แต่เจอกันคู่นี้นะครับ ท่านไปสูงสยิวกิ้วนี่ระวังปิ้วนะครับผมบอกให้ นะแต่มันขยี้กันแหลกแน่คู่นี้บี้กันแน่นะครับ ต่อมาสองเมตรเนี่ยนะครับ
อาทิตย์นี้เงินออกจากบัญชีกูรูไปเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าผมผมเลยนะครับผม
ไม่มีข้าวเลยครับออกจากบัญชีอย่างเดียวครับ
บอกเลย ลองโบตาโฟโก้ที่สองเมตรครับ
เอา
ถ้าจะลองนะครับ ถ้าจะลองบอกลองไปเลยที่สองเมตร แต่ถ้าจะต่อนะครับ ถ้าจะต่อเปเชนะครับ คุณไปเล่นต่อที่หนึ่งจุดห้าดีกว่า รอนะครับ หรือว่า ดูไปก่อนนะครับ กดไปก่อนเนี่ย รอสักหนึ่งจุดห้าผมว่า น่ามาอยู่นะครับ น่ามาอยู่ นี่ผมบอกสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ย แต่ไม่น่าเป็นบอลสูงนะครับ คู่นี้
ครึ่งแรกเหรอครับสูงไหมครับครึ่งแรก
ครึ่งแรกมีแน่นอนนะครับครึ่งแรกรอกดสูงแรกน่าจะมาครับ แต่ว่าไม่ใช่บอลสูงเต็มสูงสามสูงสี่นี่ ไม่น่าถึงนะครับ ผมว่าเต็มที่สามเมตรนะครับ
สูงได้แต่สหรัฐบ่เฮ้ย
ที่สามเมตร เพราะไอ้คู่นี้เจอโบตาโฟโก้นะโบตาโฟโก้เป็นทีมที่เสียประตูน้อยนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเกงศักดิ์ศรีแชมป์ไอ้แชมป์ยูฟ่าแชมป์เป็นหลงเป็นลีกอะไรหรอก
กูรู้จับผมสักสองร้อยไหมกูรู้
วันนี้กูรูกำลังจะทำเรียกเบิกเงินครับ
คือคือเอา
เงินในบัญชีไม่มีแล้วทำเรียกเบิกเงิน
คือคือเอาง่ายๆผมรู้จักผู้จัดการทีมของโบตาโฟโก้นะโทรคุยกันอยู่ประจำมันบอก
พร้อมจับสองร้อยนะครับ
มันบอกมันเอาแน่นะมันบอกมันเอาแน่
ปารีส
มันไม่อยากแพ้ไอ้ทีมทีมแชมป์ยุโรปนะครับ
ปารีสดูราคาครับ กูรู้จะเอากับผมไหม
นะครับ มันบอกมันเอาแน่ มันไม่อยากแพ้ทีมทีมแชมป์ยุโรปนะครับ มันบอกเพื่อศักดิ์ศรีของบราซิล มันเอาจริงแน่ มันแดกกาแฟกันมาด้วยนั้นเนี่ย นะครับ ผมเชื่อผมนะครับ
เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีเหรอ
ได้ข่าวว่าเมื่อวานกูรูขายบินทิ้งกลางทางเหรอครับ
พอแล้วกูรู้
เอาเลยสวัสดีครับ
กูรู้เนี่ยกูรู้หรอไม่ใช่กูรู้เลย
กูรูขาย